ป๊อปแป๊ะปลายยกอ่ะมีโอกาส
เราไปรีบ
เราไปรีบโต้รีบโต้
โต้รีบโต้ พอเขาถีบปุ๊บเจ๊ก็จะเตะ
มันเลยดูแกว่งเย่
มันเลยดูแบบว่า
อ่ะน้องชายครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิยืนขึ้นเล็กน้อย เป็นไงวันนี้
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
มั่นใจว่าชนะ
ครับ
เราคิดว่า ลูกไหนที่เราน่าชนะวันนี้
ก็ลูกเตะครับ
ลูกเตะใช่ไหม
ครับเตะเน้นเข้าเน้นๆแล้ว
ยกไหนที่คิดว่าโอ้โหมั่นใจแล้วว่าชนะเนี่ยเริ่มมั่นใจยกไหน
เริ่มมั่นใจเริ่มยกสามขึ้นมายกสี่แล้วครับ แต่ยกสี่เราไปโดนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ
แต่ยกสี่ปลายยกเห็นว่าเตะหลุดเยอะเหมือนกันนะ
ก็เขาก็ไม่ได้เตะอะไรเราเขาก็ไม่ได้เตะเราโดน
แต่เขาก็ไม่ได้เตะอะไรเราเราเตะหลุดจริงแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราเนาะ
ครับใช่ครับไม่ได้มีอะไรเลย
โอ้อัดฉีดเยอะไหมไฟนี้ก่อนชก
300,000ครับ
300,000โอ้โห
300,000
เสียดายมากแล้ว
ฟังกัน300,000เลย
โอ้นี่แต่งเมียได้อีกคนนึงอ่ะ
พอแล้วครับเมีย
พอแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เยอะกันไม่ไหว
แก้มือไหมแก้มือไหมน้ำหนักนี้
ก็ได้ครับถ้าโปรโมเตอร์ครับ
เวทนี้ยังสบายเนาะไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ถ้าเกิดเขายังคาใจเราก็โอเค พร้อมขึ้นป้ายได้เลย มีจุดไหนที่เราคิดว่าเราต้องไปแก้ไขไหม มีไหม
ก็มีครับหลายลูกครับ หลายลูก
แต่ดูเหมือนตัวเขาก็ใหญ่ใหญ่กว่าเราด้วยอันนี้มันทำให้ชกยากด้วยไหม
เขาใหญ่กว่าเรา อย่างนิดนึงครับ
ใช่ไหมครับ
แต่เราก็เบียดเขาเขาก็นี่ครับ
มันเลยกลายเป็น
หมดไหมวันนี้หมดแรงไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่นะอ๋อเพราะว่ายังดูออกอาวุธได้ตลอดอยู่
แต่เราไปเตะวืดเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรา
อ๋อ
เราก็เตะวืดเหมือนกันเราก็ดึงได้
ก็ต่างคนต่างเบือดอะไรประมาณนั้น
แต่
เอาพูดอะไรกับ FC หน่อยน้องชาย
ก็ไฟหน้าผมต้องชนะให้ได้ครับ
ครับผม
ไฟนี้ได้แค่เสมอครับ
อ่ะก็ว่ากันใหม่
เต็มที่ครับ
ครับผม ว่าไงลูกพี่
เพื่อนแข็งแรงครับแข็งแรงทั้งคู่ทั้งโปเยทั้งเพชรสยามมันครับสู้กันมัน
ครับผม
แต่เราก็มองของเรา มียกสามเราก็มองว่าเราเน้นกว่านะยกสามเรามองเน้นกว่าแต่ว่ายกสี่ต้นยกทำได้ดีกลางยกทำได้ดีแต่มีปลายยกที่ไป
ได้
รีบกับเขานิดนึงมันเหมือนไปรีบกับเขาแล้วแบบอาวุธไม่มีน้ำหนักมันเลยกลายเป็นป๊อปแปะไปนิด
ไปเวิร์ด
ไอ้จังหวะที่เตะหลุดบ่อยๆอะนะดูเหมือนรีบไปเอง
นึงอะไร ใช่
ยกห้าเป็นไง
ดูมันรีบแต่ยกห้าก็มองคุมเกมแล้วก็ชัดเจนออกได้ชัดเจนเหมือนกัน
มา
แต่มันครับมันคู่นี้มัน
ครับ
ทั้งคู่แข็งแรงทั้งคู่แข็งแรงทั้งเพชรสยามแล้วก็โปเยครับมันมาก
สองด้านนะครับ
เรียน
สองด้านเขาชนะเราก็มองเราชนะถ้าเราเป็นเขาเราก็มองเขาชนะ
งั้นก็ให้สามารถสมเด็จไปล้างตาแทนก็ได้
ตอนนี้ขอยอมไปก่อนครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อัดไปไหนวะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ มีแต่คอควายเต็มไปหมดเลย
พี่เจี๊ยบสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์แป๊บนึงครับ
ได้ครับ
ทัศนะคู่เอกเป็นไงบ้าง